สนับสนุนโดย ยาหม่องตาถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว โสมเกาหลีตังกุยจับ เติมพลังให้คึกคักตลอดวัน
ผ่านไป3คู่แล้วนะครับมาดูคู่4กันต่อเลยนะครับฝ่ายแดงสกสุไหงยิมนี่
ก็
ชกไป2ชนะ1แพ้1พี่ปะ
เอาวันนี้เขาจัดนะ
จัดครับ
เขาร่วมในการจัดกับดร.
ยอดมวยวันทรงชัยสกสุไหงยิม
ปริยากร ใช่
ฮะ
วันนี้เขาร่วมกันจัดนะครับ อันนี้เราต้องขอบคุณไปถึงโปรโมเตอร์ผู้จัดในวันนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าเบนเกียรติทรงฤทธิ์เนี่ยเจ้าโตอย่างเงี้ยเจ้าพรบางว่าอย่างเงี้ย
ครับ พี่จูแสงเทียนน้อย แล้วก็ปอเพชรไข่แก้ว
นี่
คุณถาวร
แล้วเดี๋ยวก็ในวันที่อะไรที่คุณซอเอ๋ก็มาบอกอ่ะเนี่ยเดือนหน้า
ฮะ ครับ
เนี่ยเขาจะร่วมจัดที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ผมเลยถามว่า
12 กันยา
เอารถถังมาบ้างได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
มีสิทธิ์
ครับ
รถถัง นะครับ ตอนนี้แฟนมวย ประเภทมวยสไตล์นี้แฟนมวยก็ให้ความสนใจนะ
ชอบ
มันยอดมวยอะ
ซุปเปอร์สตาร์
นะ
ครับ
มาติดตามชมมวยคู่ที่4ในวันนี้ นี่ยอดเพชรฝ่ายแดงอ้าวซ้ายกับขวานี่สนุกแน่นะ นี่ ซ้ายนี่คือก้องหัวหิน ขวาเตะไปก่อนแล้ว ใครออกก่อนได้เปรียบว่างั้นเถอะ
ครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศครับบนเวทีด้านล่าง3ท่านจิรศิลป์ ธนดลและธงชัย
ยืนมวยสวยงามทั้งคู่ แม้กระทั่งกระดูกการผ่านมวยก็ใกล้เคียงกันนะครับ การฟิตซ้อมคณะมวยความเชื่อถือก็ผมว่าก้ำกึ่งกันทุกอย่างนะ
ครับ
ค่ายมวยกระดูกมวยชื่อเสียงมวยกับมวยคู่นี้เนี่ยใกล้เคียงกันทุกอย่าง อยู่ที่ว่าเกมออกมาแล้วใครจะชนะล่ะครับ มันอยู่ที่การฟิตซ้อม ความพร้อมการบำรุงตัวแล้วครับคุณผู้ชม
ส่วนคู่ดูเดือดเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ว่าใครจะได้รับการพิจารณา ผู้ที่พิจารณาก็เป็น ผู้ตัดสินฮะเป็นคณะกรรมการนะครับ
แล้วมีแย้มแย้มมาอย่างแย้ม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 ไหมมีแย้มแย้มมาไหม
นำทีมโดย พี่โดง ยังพี่ป่ายังไม่มาเลยครับ
รอสักแป๊บรอสักแป๊บ
ฮะ
หมัดขวาตรงหน้าหงายหน้าแงนหน้าสะบัดเป็นลำตัดไปแล้ว ดู ใกล้ๆยืนใกล้ๆแข้งนี่ครับหลอกเตะซ้ายแต่เป็นหมัดซ้าย สนุกอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม กับคู่ที่4วันนี้ยอดเพชรแดงก้องหัวหินน้ำเงิน แล้วเป็นมวยซ้ายกับขวาด้วยต่างฝ่ายต่างแลก อย่างนี้เข้มข้นแน่นอนครับ
ฮะเนี่ยซัดกันใกล้ๆเลยนะครับ กลางเวทีเตะซ้ายต่อยซ้ายอีกฝั่งหนึ่งก็เตะขวาต่อยขวานี่ฮะซ้ายครับ เราที่จะบวกครับสาดซ้ายก้องหัวหินโอ้โห อัดแข้งขวาขึ้นมา จะเจอหมัดสวนครับ ยอดเพชร ขยับเบียด สิงห์สารยาครับหรือว่าสก.สุไหงยิม เจาะยางครับโดนซ้ายคืน ทุกอย่างนี่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
คุณนนท์ดูดิไหม ไม่ว่าจะเป็นจังหวะแข้งจังหวะหมัดทุกอย่างที่ออกเลยนะ เหมือนคล้ายๆกันเลยนะ
ครับ
ผิดกันตรงที่เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาเท่านั้นแหละครับ นี่ ยังเป็นฝ่ายค่อยๆขยับเข้าหาไม่มีคำว่าตกโอ้ยเจอขวาหน้าหงายเลยนะครับ ยอดเพชรมาวันนี้มีมาเน้นหมัดด้วยเจอหลุดครับหลุดแล้วโต้ด้วยขวาเกี่ยวล่างมาเกี่ยวลูกนี้หน้าลงแต่ไม่ลงนะครับ ไม่ลงปลายยกปลายยกลุ้นกันที่ไปอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม อาวุธเหมือนกันอยู่ที่ความแกร่งครับ ความแข็งแรงตรงนั้นสำคัญ ยึกยัก ยึกยักเปี้ยงครับตัดล่างโต้คืน หมดยกครับหมดยก
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มจัสซ่าโซดากลิ่นผลไม้สดชื่นโดนใจ
ขอบคุณบริษัทแหลมทองการแพทย์มโนดักแฮร์แชมพูย้อมผมดำ แหลมทองการแพทย์วิตามินมโนโปรวิตบำรุงร่างกายยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว ผักสด ปลอดสารพิษส่งตรงจากน้องพลติดต่อ 0814884999 ท่านรองจิรวัชรากรปินตารองเชษครับบริษัท IM แอมเอเชียจำกัด ผลิตภัณฑ์สนับสนุนคอดาต้า M9
ขอบคุณครับ ขอบคุณแปะสายสี่
เดชน้ำแข็ง
ขอบคุณ เขาไซไอเขาไซไอ
ครับ
หลายจังหวัดเลยนะ เนี่ยโดยเฉพาะแปะสายสี่เนี่ยก็ให้การสนับสนุนกับยอดมวยวันทรงชัยตลอดนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไปทำบ่อปลาแล้วนี่ไปเลี้ยงปลาบ่อปลาแล้วนี่แปะสายสี่
ก็ดูอยู่หน้าจอทีวีนี่แหละฮะ
ไอ้เจ้าเหรียญน้ำแข็งก็ดูตลอด
ครับ
นี่ เสียใหญ่เสียใหญ่เสียใหญ่กล้าๆหน่อยเหรียญเลย <laughs> เอามาลุ้นเกมบนเวทีดีกว่า นี่ยกที่สอง ซ้ายกับขวา ซ้ายตัดล่าง ยึกยักยึกยักออกไม่ออกออกขวาติดบังโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้นี่ตัดเจ้านี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธสำคัญของทางด้านก้องหัวหิน
ไม่ถอยด้วยนะครับยืนใกล้ๆครับ ซัดด้วยซ้าย ยอดเพชรค่อยๆเบียดครับตัดล่างเตะซ้ายสูง
น่ารักนะน่ารักนะนี่คือเด็กรุ่นใหม่ ค่ายมวยใกล้เคียงกันวิซ้อมใกล้เคียงกันแม้กระทั่งการผ่านมวยไม่หนีกันนะคู่นี้นะแพ้ชนะไปชิงกันที่ปลายๆกันแล้วกันนะ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โดนหมัดโดนหมัด
ย ผวานับเลยเจอเข้าไปลูกนี้
ครับ
เมาเลย เมาเลยนะครับยุงเมายาเลยเจอฮุกลูกนี้เข้าไปนี่นะ
ฮะ เจอบวกครับ เอาครับดาบสองครับดาบสองครับ
มา แล้วชุดใหญ่ฮุกซ้ายนี่อันตรายมากนะแรงเลยฮุกแรงมาก
ฟื้นไม่ฟื้นครับก้องหัวหินโดนไปหนึ่งนับ
โดยว่าฮุกซ้ายหน้านี่แรงมากเลยนะ นี่ ยังต้องเสียวกันต่อนะ
ไม่แต่ร่างกายดีมากครับพี่ป่าฟื้นแล้วนะครับ
ฟื้นไหม
ฟื้นแล้วนะครับก้องหัวหิน
ยังต้องรอนะ ถ้ามันเจอไม่ทันตั้งหลักลูกเมื่อกี้โอ้โหเนี่ยฮุกซ้ายไหมโดนทุกเม็ดเหมือนกันนะ
ครับ แม่คาดว่าเกม
ว่าต่อว่าต่อว่าต่อ
จะเดือดขึ้นนะโดน
มาเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
มีคนใดคนหนึ่งโดนนับแบบนี้เอาละครับเกมเปิดแล้วครับ ว่าเสียวนะครับเกมเปิดแล้วครับ เอาแลกเป็นแลกตายเป็นตายครับ ก้องหัวหินปากศอกปากศอกอ้าวโดนบ้างครับยอดเพชรโดนเหมือนกันนะครับ โดนเหมือนกันนะครับ ฟันศอก ศอกมาศอกไปครับ บวกกันแล้วบวกกันแล้วครับ เสียบเข่า
มีเสียวตลอดเอาอย่างนี้อะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้สุดมันสุดมันอีกคู่หนึ่งโอ้ยดูครับชุดใหญ่ชุดใหญ่น้ำเงินโดนนับแต่ตอนนี้เร่งเปิดเกมแล้ว ฮุกซ้ายหน้านี่แรงมากนะของฝ่ายแดงเอาเจอหมัดเจอแข้งเจอแข้งซ้ายไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอ้โหสุดมันครับคุณผู้ชม
เสียวไปเสียวมาครับคู่มัน จะเดือดคู่นี้ไหม <laughs> คู่ดูเดือดคู่ดูเดือด
เป็นไปได้นะคณะกรรมการพิจารณาด้วยนะคู่นี้
นี่นะครับ แฟนมวยไม่นั่งแล้วไม่นั่งแล้ว
โอ้ย
ยืนกันทั้งเวทีแล้วครับใส่กันแบบนี้
อะไรเอาต้องฮุกซ้ายหน้าของฝ่ายแดงอันตรายมากนะครับหมดยก
สนับสนุนโดย แผ่นแปะเย็นตรายักษ์แดง ใช้แล้วสดชื่นผ่อนคลาย
ผ่านไป2ยกครับคู่ที่4เกมยก2นี่โอ้โหใส่กัน เดือดเลยฮะเกมมันเปิดครับ
แน่ไม่ทันระวังนะ
โดนสวนเนี่ย
ฮุกซ้ายหน้ามันแรงมากนะ
โอ้ซ้ายสวนเนี่ยพี่ปะ
นี่ของยอดเพชรเห็นไหมเป๋เป๋เมาเป็นยุงเมายากรรมการจะไม่นับเหมือนกันนะกรรมการ
ฮะ ฮะ
แต่ว่าจำเป็นต้องนับนะ
คือมีเวลาให้กรรมการตัดสินใจ แป๊บเดียววูบเดียวพี่ปะ
ชัยยุทธคำนเรศ
ฮะ
เจอหนึ่งนับเสีย2คะแนนนะครับ ดูว่าจะเรียกเข้าสู่เกมได้หรือเปล่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องหัวหิน เสียไป2คะแนนละอ้าวลุ้นต่อเกมในยกที่3
ฮะแดงยอดเพชร สิงห์ศาลายาครับหรือว่าสก.สุไหยิมน้ำเงิน ก้องหัวหินปอเพชรไข่แก้ว เกมคงเดือดขึ้นนะฮะ คนที่เปิดเกมใส่ก็ต้องเป็นก้องหัวหินแล้วเพราะโดนนับไปครับ มีทั้งหมัดมีทั้งแข้งมีทั้งเข่าแล้วก็ศอกครับ อาวุธนี่คล้ายกันนะฮะเพียงแต่เป็นมวยคนละกาด
โอ้โหมันสู้กันสุดมันนะ มาอาจจะมาถึงตรงนี้อาจจะเสียเปรียบลูกนับไปนะนับแล้วจะเรียกคะแนนคืนได้หรือเปล่าอ้าวเจอหนักๆเจอหนักๆมีอาการเหมือนกันนะยอดเพชรเน้นศอกอย่างเดียวแล้วตอนนี้อ้าวก้องหัวหินมาชุดใหญ่ดักแทงมาเลยเอาชุดใหญ่ๆเอาเจอว่าเอาอาการหรือเปล่าออกอาการหรือไม่สะอึกสะอื้นสะทกสะท้านเอาว่ายังไงว่ายังไงยอดเพชรโอ้โหเนื้อทั้งสิ้นครับตีไปแต่ละดอกแต่ละเม็ด
สะดุ้งครับสะดุ้งสะดุ้งครับโดนเข่า
สะดุ้งสะอึกสะอื้นยอมหรือเปล่าสารภาพหรือเปล่าโอ้ยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้ยครับ โอ้ย
โอ้โหดูครับ
คารวะฮ่องเต้เลยพี่ปะ
โอ้โห
ลุกไหมครับ
โอ้โหดูครับ
ไม่ลุกเลยฮะ
เจอก็ไปชุดใหญ่เลย
นี่ฮะโดนนับยก2กลับมาชนะน็อกยกที่3 นะครับ
ออกอ้วกหรือเปล่าเนี่ย
ก้องหัวหินปอเพชรไข่แก้วครับ
อ้วกเลยนะมันโหเยอะเลยโดนไปนี่ แต่ละปึกแต่ละปึกเนื้อทั้งสิ้นครับ
ครับ
หรือว่าต้องถึงกับคารวะฮ่องเต้เลย
<laughs> พลิกล็อกไปเลยฮะ
โอ้พลิกล็อกเลยนะครับคุณผู้ชม มา ก้องหัวหินครับ ติดตามนักชกรายนี้กันต่อไปนะครับ โดนนับมาชนะน็อก
ยก3นี่อ่วมเข่าเลยพี่ปะ นะฮะ โดนเต็มๆเลยครับ
นี่แหละครับ ที่เวทีมวยธนากรเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะว่ามวยเนี่ย ส่วนมากมันจะพลิกกันตลอดนะ เหมือนเจ้าที่จะชอบมวยรอง
ครับ
เนี่ยยัง คู่นี้นี่แฟนๆถ้าตามคาดตามอ่านนะไม่น่าจะมาตีเข่านอกนะอาจจะโดนศอกหรือโดนหมัดนับคืนนะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่กลายเป็นโดนเข่าเลย
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชน ตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัย ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32